สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม คำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือ ใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์โชว์นิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์ แชร์ลงกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซ แชร์เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนู เมื่อหนูลงคลิปไป ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนจากหน้าฟีดของ YouTube ครับ เอาละฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของปริศนาวัดบ้านค้อมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวนะครับปริศนาวัดบ้านค้อนะฮะ หนูจะพามาวิเคราะห์นะฮะ ในส่วนของคำปริศนานะครับ ตามตัวเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์นะฮะ ลงกระดาษนะฮะ ดูเพื่อความชัดเจนนะฮะ และดูง่ายยิ่งขึ้นนะฮะท่านผู้ชมสำหรับปริศนาวัดบ้านค้อนี้นะฮะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าแปลออกมานะครับ ก็อยู่ที่คือขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะฮะ แล้วก็แปลออกมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยนะครับ เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยครับ จากที่หนูให้ดูเมื่อกี้นะฮะหนูก็ได้ถอดแบบออกมาแล้วนะฮะ มาลงที่กระดาษนะฮะท่านผู้ชมฮะปริศนาวัดบ้านค้อนี้นะฮะ ท่านให้มานะครับในนี้นะฮะ ก็คือหินสอง แล้วก็คำว่ากองนะฮะท่านผู้ชม หิน หินนี่ก็สี่นะครับ สอง สองก็สองนะครับ กอง กองนี้ก็สองนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็จะ ได้ประมาณนี้นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์ตามตัวอักษรกันก่อนนะครับตามพยางค์นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ คำว่าหินนะครับ ถ้าเรามองดูดีมองดีๆนะครับก็จะมีเหมือนนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเหมือน เก้ากับหกนะครับอยู่ซ่อนอยู่ในคำว่าหินนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ แล้วก็คำว่าสองนี้นะครับ คำว่าสองก็ ตัวนี้ก็เหมือนหกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม หก แล้วตัวงองูนี่ก็เหมือน ก็เหมือนเจ็ดนะครับ ก็เหมือนหกนะครับแล้วก็เจ็ด นะครับ คำว่ากองนะครับ กอไก่ตรงนี้นะครับก็เหมือนเลขหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม เหมือนเลขหนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนเป็นหนึ่งเก้านะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม ท่านใดที่นะครับแปลหรือมองเห็นเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันกันใต้คลิปได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของ นะครับแม่ผึ้งกันต่อนะครับวันครบรอบนะครับวันเกิดแม่ผึ้งนะฮะท่านผู้ชม เอาละฮะเดี๋ยวมาดูเรื่องราวนะครับ ของแม่ผึ้งกันก่อนนะครับวันครบกำหนดวันเกิดของแม่ผึ้งนะฮะ ที่ศาลแม่ผึ้งนะครับ วันครบรอบต่างๆนะครับจะมีคุณพ่อไกรสอนนะครับแล้วก็ลูกนะครับ ของแม่ผึ้งนะครับก็คือคุณเพชรนะครับ จะมีการจับนะครับปิงปองเสี่ยงทายนะครับ ให้โชครางวัลที่หนึ่งกันมาแล้วนะท่านผู้ชมฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของวันเกิดมาวิเคราะห์นะครับของแม่ผึ้งนะครับว่าท่านนะครับเกิดในวันไหนนะฮะพศอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ลงกระดาษนะครับเพื่อการมองเห็นที่ง่ายและชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะสำหรับที่หนูให้ดูเมื่อกี้นะครับก็เป็นนะครับแม่ผึ้งนะครับหรือชื่อเต็มก็คือพุ่มพวงนะครับดวงจันทร์นะครับสำหรับวันเกิดนะครับก็เป็นวันที่สี่นะครับสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับศูนย์สี่ฮะท่านผู้ชมและนะครับวันที่ท่านนะครับจากไปนะครับก็คือสิบสามมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะฮะท่านผู้ชมนะครับวันเกิดของนะครับแม่ผึ้งก็คือสี่นะครับอาจจะเติมเข้าไปนะครับเป็นศูนย์สี่จะสังเกตว่าจะมาตรงกับท้ายตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับจะมาตรงกันเป๊ะเลยนะฮะวันที่สิบสามนั่นก็น่าสนใจนะฮะท่านผู้ชมแต่ก็จะมีสามมาพ่วงเป็นสามห้านะฮะเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสุดท้ายนี้สิบนิ้วประกบพนมมือขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ